สวัสดีครับคนที่เข้ามาเห็นวิดีโอนี้เน่เชื่อว่าไม่ใช่ความบังเอิญและคุณเป็นคนเพียงแค่0.0001%ที่จะได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ในสมมุรกันว่า YouTube จะให้ใครเห็นได้บ้างคนที่เข้ามาดูทรายหนึ่งที่เนยะอยากจะบอกว่าคุณเจอทวินเฟลมหรือว่าโซเมทแล้วหรือคุณกําลังจะแต่งงานแล้วคุณกําลังจะใกล้แต่งงานแล้วแล้วก็ได้ลิบราด้วยลิบราหรือว่าตาสีตุลเป็นสัญลักษณ์ของ คู่ของเนื้อคู่ของความสัมพันธ์ที่จริงจังเรายั่งยืนและในไซเล็กเก้าเลขเก้าเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมไดฮารโรฟอนแล้วก็แปดคาถาในจะพูดรอบเดียวและคุณไม่ต้องฝืนถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่แมสเซจของคุณเนะนำว่าให้คลิกออกไปแต่เนเชว่าใครที่คลิกเข้ามามีสิทธิ์ที่จะเป็นคุณด้วยเหมือนกันที่คุณเจอเนื้อคู่แล้วหรือกําลังจะเจอเนื้อคู่ในเร็วๆนี้และ คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวที่มันสามารถพัฒนาต่อไปถึงขั้นเป็นการแต่งงานได้โอเคมีหลายไซด์มากๆในช่องการแชนแนลได้หลายอย่างอันดับแรกเนเชนภาพเป็นลูกโลกเยอะมากลูกโลกเป็นลูกโลกเป็นลูกโลกกลมๆใครกำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ตอนเดินทางอันนี้คือสายที่หนึ่งว่าแมสเซจนี้เป็นจริง ใครกาลังเพิ่งนั่งเครื่องบินเพิ่งเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศทายนี้เป็นจริงหรือว่าตอนนี้ตัวคุณอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดโดยเฉพาะการเดินทางไปภาคใต้ของประเทศไทยหรือว่าเดินทางไปยุโรปหรือไปทางทิศตะวันตกทายอีกต่อไปคือคุณใส่นาฬิกาอยู่นะตอนน,นาฬิกาข้อมือหรือว่าคุณมีนาฬิกาอยู่ในรอบห้องคุณอมองไปรอบ อีกสายหนึ่งคุณไปทําการขอพอรหรือไปการบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่เช่นเป็นภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเทพไม่ว่าจะเป็นเทพอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นศาสนาคริสต์นี่เช่นภาพเป็นไม่เทพแขกก็เป็นเทพศาสนาคริสต์หรือว่าขอพอรกับพระเยซูแล้วก็โดยเฉพาะเทพผู้หญิงด้วยเหมือนกัน มีการไปขอพอรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักมีการเดินทางไปขอพอรอันนี้ยิ่งเฉพาะจอดจองเข้าไปอีกแล้วก็สําหรับใครแบบอีกฝั่งหนึ่งคือคนที่หมดความหวังกับความรักแล้วไม่เชื่อเรื่องความรักแล้วคุณรู้สึกว่าความรักไม่เป็นจริงคุณอยากจะหยุดอยากจะหยุดเรื่องความรักความสัมพันธ์ส้ายสุดท้ายคุณเพิ่งหายจากการป่วยหนักหนักมากๆหนักแบบนอนเข้าโรงพยาบาลหรือว่าไม่สามารถขยับตัวได้ หมือนผ่านการเป็นการตายมาสักพักหนึ่งทรายทั้งหมดนี้เป็นจริงอีกทรายหนึ่งคือคุณมีคุณเห็นทางม้าลายคุณเห็นม้าลายที่เป็นม้าลายหรือเป็นรูปปั้นม้าลายหรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์รูปงูหรือคุณมีรอยสักรูปงูอยู่ที่ตัวโอเคหมดทรายนี้แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันตรงฟังต่อถ้าไม่ตรงคลิกออกไปเนสไม่อยากบังคับที่มันรู้สึกว่าตรงแต่ถ้าไม่ตรงคุณรอฟังคลิปวิดีโออื่นถ้ารู้สึกว่า มันไม่ตรงก็คลิกออกไปนะครับเนเธอร์บอกว่าเนเธอร์ได้ไพ่สักเซสแปลว่าความสำเร็จเนาะได้ไพ่เลิฟความคุณกำลังเข้าใกล้สู่ความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วก็ได้ไพ่ i n g ทีนี้เนเธอร์มาทำการสับไพ่เพิ่มถ้าคุณรู้สึกมันตรงฟังต่อถ้าไม่ตรงคลิกออกไปนะครับโอเค ความรักของคนที่มาฟังหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปความรักจากจัก,กรวาลจาก Universe หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปที่เขาเข้ามาฟังคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้โอเคเอาจริงเน้จะไม่แปลกใจว่าคุณมีการแบบนเนทเห็นภาพหยุดได้สต็อปและได้ไพ่เจ็ดคาถา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีม i n d s e ตว่าเอ้ยทำไมแบบความรักมันคือสิ่งที่ต้องสู้ความรักมันคือสิ่งที่ต้องพยายามแบบฉันเหนื่อยมากๆแล้วคุณหยุดแล้วคุณเหมือนปล่อยปล่อยวางให้จักรวาลจัดการนะครับความรักจะเป็นยังไงต่อแล้วคุณตอนนี้คุณหยุดตามหาแล้วว่าเนทสายพายนี่กับหัวคุณหยุดตามหาความสัมพันธ์คุณเลิกเดทติ้งแอปคุณแบบคุณเลิกทุกอย่างเพราะคุณรู้สึกว่าแบบฉันเหนื่อยกับการตามหาความรักความสัมพันธ์แล้วนะครับโอเค ความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงต่อใครจะเข้ามาเยวจะดึงดูดว่าใครจะเข้ามาเนสขออภัยดอรินเวอร์ชูใครจะเข้ามาหาคุณในความสัมพันธ์นี้ใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนี่สเห็นภาพว่า give your relationship a chance เนสพุ่งตรงว่าหลายคนที่คลิกเข้ามาฟังคุณหมดหวังกับเรื่องความสัมพันธ์แล้วจริงๆแล้วสิ่งที่จักรวานบอกเลยคือเขาให้คุณลองพยายามอีกรอบหนึ่ง ด้วย Give your relationship a chance กับไพ่เวริงว่าเฮ้ยทายหนึ่งที่เนสอยากจะบอกไปก็คือที่เนสพูดมาทั้งหมดว่าเป็นสัญญาณทั้งหมดว่าคนกำลังมาถูกทางในเะรื่องของความรักแล้วโอเคความสัมพันธ์ดึงดูดคุณดึงดูดอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ release your ex กับหัว Keep โอเคเนสว่าใครหลายๆคนไม่สามารถปล่อยวางกับความสัมพันธ์กับคนในอดีตได้ ยังไม่สามารถปล่อยวางกับความสัมพันธ์ในคนกับคนในอดีตได้แล้วมีความรู้สึกว่าฉันไม่สามารถที่จะหารักแบบนี้ได้อีกแล้วฉันไม่สามารถที่จะมีสปาร์กแบบนี้หรือว่ารู้สึกคอนเน็ตกับคนแบบนี้ได้อีกแล้วฉันฉันไม่เปิดใจแล้วฉันปิดเป็นอย่างมากหลังจากที่คุณเลิกกับแฟนเก่าซีชวลเลชันชิพเก่าเดทเก่าอะไรไปคุณหมดความหวังกับความสัมพันธ์เป็นอย่างมากในพุ่งตรงว่านเนสเห็นภาพแบบว่าคุณแบบ นี่เป็นอย่างมาโอเคคุณดึงดูดอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์เนสมองว่าเป็นการแต่งงานความสัมพันธ์ที่จริงจัง make the effort จะมีคนมาจะมีคนมามอบให้จริงๆแบบคุณไม่ต้องพยายามเนื่องจา engagement ได้ engagement ก,การมั่นได้ wearing แล้วก็ได้ make the effort สามอันนี้ make the effort แปลว่าพยายาม engagement แล้วก็ waiting ในฉันบอกว่าถ้าเป็นในฉันเป็นคุณนะในฉันไม่พยายามในเรื่องความสัมพันธ์เลยมันจะมีคนเข้ามาพยายามมันจะมีคนเข้ามาขอคุณเดทขอคุณคุยขอคุณคบคุณแค่ปล่อยวางปล่อยให้จัก,กรวาลจัดการให้เขาทำงานแล้วคุณก็ work on self love ของตัวเองเนฉันว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาก ในจะไม่ปฏิเสธหรอกคุณเป็นคนที่ประสบความสําเร็จมากประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เปิดใจเพราะว่าคุณอาจจะ move on จากคนเก่าไม่ได้หรือคุณรู้สึกว่าเออมันไม่มีอะไรมาทดแทนสิ่งเก่าๆได้แต่เดชพูดเลยว่ามันจะมีคนเข้ามาทดแทนสิ่งเหล่านั้นอันนี้จริงๆโอเคในจะดึงดูดว่าลักษณะเป็นยังไงนอกจากรู้ทามมิ่งว่าเขาจะเข้ามาในช่วงไหน ถ้าเาอยากจะบอกเขาจะเข้ามาในช่วงไหนอยากจะรู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันก่อน,อนว่าเดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าลักษณะลักษณะลักษณะของคนที่เข้ามาเป็นยังไงเล้จะใช้ลูกเต๋าน,นี่มีลักษณะเป็นคนที่หนึ่ง เป็นคนที่ออกกําลังกายเป็นคนที่เล่นกีฬาหรือตัวคุณเล่นกีฬาแล้วคุณจะเจอคนคนนี้ในการทํากิจกรรมอะไรต่างๆหน้าที่การงานเขาอาจจะใช้กําลังเขาเป็นคนที่ถึงอาจจะหุ่นไม่ได้เป็นแบบนักเล่นกล้ามแต่ว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการวิ่งตีแบดเล่นบาสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นคนที่ทํางานใช้เครื่องแบบนเนี่ยเสถียภาพว่าเป็นคนที่ขยับร่างกายตลอดเวลา ขยับร่างกายถามว่าเจอตอนไหนเนสพูดเลยว่าใกล้นี้มากๆเพราะว่าเนสได้เนปจูนกับแอรีสใครที่เข้ามาฟังในช่วงที่เนสอัพโหลดนะก็คือได้ยินว่าต้นปี2026หรือว่าต้นปี2569ต้นปีหน้าถ้าใครมาฟังย้อนหลังเน่ชจะอว่า่า3เดือนไม่เกิน6เดือนหลังจากนี้เนเห็นภาพชัดมากๆแต่เนพูดเลยว่ามีสิทธิ์คือมันพลังงานมันใกล้มากๆ นะครับแล้วเขาเป็นลักษณะเหมือนที่เนีบอกเดนะี๋ยวจะขอบให้ลักษณะเพิ่มว่าลักษณะคือตอนไหนหรือมีเกมไปไปได้เหมือนกันว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วในตอนที่เนปจูนเข้าแอรีซึ่งหมายถึงประมาณเดือนมีนาปี68 แล้วเขาอาจจะก,กลับเข้ามาใหม่อันนี้คือสําหรับใครบางคนแต่เนสมองว่าถ้าไม่มีใครเข้ามาในช่วงนั้นจะมีเกไมไว้ได้ว่าเขาจะเข้ามาในช่วงต้นปี2569เโอเคเดี๋ยวขอลักษณะเพิ่มว่าลักษณะของคนที่เข้ามามีลักษณะอุ๊ยพายล่นมีลักษณะอย่างไร Exorcist เป็นคนที่แปลก แตกต่างเนเชนพาว่าเป็นคนคนละสีผิวกับคุณเป็นคนคนละสีผิวกับคุณเป็นคนต่างชาติหรือว่าถ้าเป็นคนไทยเขาจะเป็นคนแบบมีเชื้อสายผสมอะมีเป็นลูกครึ่งลูกเซี่ยวเป็นคนที่ต่างจากคุณสมมติคุณเป็นหมวยเขาจะเป็นเป็นไทยแบบไทยแท้ถ้าคุณเป็นไทยแท้เขาจะเป็นตีเป็นหมวย คือคนละผิวสีทนสิตผิวกับคุณเป็นคนที่มีชาติพันธุ์ที่ที่แตกต่างจากคุณอ่ะจะเป็นมอนเป็นคนเหนือเป็นคนใต้คนต่างชาติเป็นได้หลายมากแต่ว่าคนละสีผิวกับคุณโอเคแล้วีนเฉียนภาพว่าเขาอาจจะใส่สร้อยอะไรแปลกหรือว่ามีมีขนบรรมเนียมประเพณีที่ไม่เหมือนคุณ นะครับอาจจะเป็นแบบที่บ้านเป็นคนจีนคนอินเดียคนมอนคนแบบชาติพันธุ์หลากหลายโอเคมีลักษณะอะไรอีกที่เขาจะเข้ามาไหนโอ้เขา็นคนที่โรแมนติกมากๆในช่วงตัวว่าคนคน,นี้จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ออฟเฟอร์มอบอะไรให้หลายๆอย่างจากคุณคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกมากๆคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยคุณไม่ต้องพยายามอะไรคนคนนี้คือจะแบบในสัมภาพว่าเป็นคนที่มีรถขับ เป็นคนที่ขับรถไปรับไปรับไปส่งโดยเฉพาะเขาจะออฟเฟอร์คุณหรือว่าให้คุณแบบเออเดี๋ยวฉันไปรับคุณนะอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบนั้นมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีลักษณะือนเป็นคนธาตุน้ําด้วยเหมือนกันเป็นแบบธาตุน้าราศีธาตุน้ําหรือว่าลัคนาธาตุน้ําก็คือมีนพิจิกแล้วก็กรกฎเนาะเพราะนี่ฉันเป็นพัพาธาตุน้ำอืม Storytelling คนคนนี้เป็นคนที่ชอบดนตรีชอบอ่านหนังสืออ่านวรรณกรรมชอบเล่าเรื่อง Steve อู้คนคนนี้เป็นคนที่ make money เก่งมากๆเป็นคนที่ make money เก่งมากๆเป็นคนที่ในชื่อว่า hopeless Hop romantic เป็นคนที่เหมือนแบบภายนอกดูเหมือนเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะจริงๆเอาจริงป่ะในเชพาะว่าคนคนนี้ความโรแมนติกเขา,ามันไม่แสดงออก แต่ว่าถ้าคุณคบเราคุยกับเขาไปแล้วว่าเขาจะเป็นคนที่โรแมนติกคุณจะรู้ทันทีว่าเอ้ยคนคนนี้เป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยพูดมากแต่ว่าความโรแมนติกของเขามมนมาจากการมันแสดงออกมาจากข้างนอกนะครับมีอะไรอีก scribe คนคนนี้เป็นคนเขียนเน็ตพูดเลยว่ายัางไงคือเขาก็มีแบบสมุดโน้ตหรือว่าเป็นนักเขียนหรือทําอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นมีนนสมุดโน้ตเนเ็นพสมุดโน้ตสองอันแล้วอันนี้ก็สมุดโน้ตเห็นปะแล้วก็นี่สมุดโน้ตคือเขาชอบเขียนหรือบันทึกอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะการเขียนเพลงพเพราะเนเห็นเป็นเครื่องดนตรีสองอันโดยเฉพาะเปียนโนกับกีตาร์เขาคนนี้มีความสามารถในการเล่นดนตรีได้หรือตอนเด็กเล่นเล่นดนตรีมาและภาษาที่เนเห็นอยู่เป็นภาษาต่างประเทศคนคนนี้มีความรู้หลายภาษามีภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสภาษาอินเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันภาษาอินเดียภาษาแบบภาษาต่างชาติแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนคือคนนั้นมีความรู้หลายภาษามากซึ่งบอกว่ามีเกมไปไมได้เหมือนกันว่าเป็นคนต่างชาติแล้วก็เป็นคนที่รู้เรื่องดนตรีอ่านโน้ตเป็นอ่านโน้ตดนตรีไปหรือเล่นเครื่องดนตรีชนิดใดชนิดหนึ่งได้นะครับคนเหล่านี้จะเข้ามาลักษณะเป็นยังไงอีก ลักษณะเป็นยังไงอีกเนเชอร์ว,ว่าเขาไม่ค่อยอยากบอกเราว่าทีเชอร์คนคนนี้มีเกมไปได้เหมือนกันว่าเป็นครูอาจจะเป็นครูออนไลน์เป็นครูออนไลน์หรือว่าเป็นครูอะไรสักอย่างหนึง่งหรืออยากจะเป็นครูคนคนนี้เป็นครูหรืออยากจะเป็นครูหรือว่าเป็นครูหรือว่าทําอะไรเกี่ยวข้องกับการสอนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ในสิลุกโลกอีกแล้วอะ เนเซ่เป็นลูกโล,ก,ลกเยอะมากเลยว่ากินเนยเช่นภาพลูกโลกในหัวแล้วนี่เห็นลูกโลกอีกแล้วอ่ะคือเขาเป็นคนที่อาจจะเดินทางรอบโลกด้วยงานของเขาเป็นคนที่เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างโอเคลักษณะมีแค่นี้ต่อไปเนเซ่มาดูว่าถ้าคุณถ้าคุณเห็นถ้าคุณอยู่กับเขาแล้วถ้าคุณเจอเขาแล้วอ่ะชีวิตคุณจะเป็นยังไงเนเนซ่เน่รู้สึกว,ว,ว่าชีวิตคุณที่ตอนเจอเขาคุณจะรู้สึกว่ามีตัวเลือกเยอะจนเลือกไม่ถูก มีตัวเลือกเยอะจนเลือกไม่ถูกมีความงงกับโอเคเนชว่าแมสเซจหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเขาจะเข้ามาตอนที่ชีวิตคุณหลงทางโดยไพ่แฮงแมนกับหัวแล้วก็ไพ่เซเว่นอับคัพจะเข้ามาในตอนชีวิตที่คุณหลงทางจะเข้ามาในตอนชีวิตที่คุณกำลังสับสนแล้วก็งงมากๆว่าจะเอาอยัางไงต่อกับชีวิตโอเคมีอะไรต่ออีกใช่เขาจะเข้ามาตอนที่คุณรู้สึกหมดแพชชั<ๆ>่นกับชีวิตตอนที่คุณไม่มีกําลังใจในชีวิตและคนคนนี้จะเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจของคุณในชีวิต จะเข้ามาเป็นแหล่งกระตุ้นของคุณในชีวิตคนคนนี้จะเข้ามาอาจจะใไ้กําลังใจด้วยคําพูดหรือว่าการกระทําอะไรต่างๆเขาอาจจะเป็นคนที่ให้คําพูดในการแบบสนับสนุนคุณหรือแม้กระทั่งชวนคุณทํากิจกรรมอะไรต่างๆแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณมากๆแล้วคนคนนี้จะเข้ามาปลุกความปลุกไฟในตัวคุณเขาจะเข้ามาตอนที่ชีวิตคุณลงทางแล้วคุณต้องการไกด์นาเป็นอย่างมาก อันนี้คือสิ่งที่เนชเ็นภาพได้นะครับเนชเชนพไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่ประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณชอบการอ่านของเนชไงเนชมี Membership เนาะคือสมัครเป็นสมาชิกได้เพียงแล้วเดือน80มีเดือนละบ80บาทในช่อง YouTube นะครับก็ถ้าชอบการอ่านในนรมีพิกอาคาหรือว่าดูไพ่แบบเลือกกองเยอะแยะมากมายไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า